หลีกไกล
ร้านอาหารร้านเนี่ยเขาเหมาะกับหนุ่มๆสาวๆนะลูก วันหลังน่ะนินพาหนูนีมาทานอีกนะ
คือผมว่า
คุณคุณน้าคะ
ฮะ
คนเป็นอาจารย์หมอน่ะงานเยอะค่ะ ไหนจะทั้งสอนทั้งออกตรวจ เวลามีค่ามากนะคะคงไม่มีเวลาออกมาเที่ยวเล่นแล้วค่ะ
อืมเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยชนะสองคนนี่
แม่ครับนี่แม่ต้องไปที่สมาคมไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อใช่สิแม่ลืมไปเลยเออนี่ นินกับหนูนีน่ะพรุ่งนี้ต้องไปทดสอบบทละครของสมาคมให้แม่ด้วยนะ
ทดสอบบทละคร
ใช่ลูก
นี่ไม่เห็นทราบเรื่องเลยค่ะคุณน้า
อ๋อ แม่น่ะเรียนคุณแม่หนูไปแล้วแล้วคุณแม่หนูก็เห็นด้วย ส่วนนินน่ะแม่โทรไปแลกเวรให้ลูกแล้วนะเพราะฉะนั้นห้ามเบี้ยวแม่เด็ดขาด อย่าทำให้งานสมาคมของแม่ต้องเสียล่ะ นะจ๊ะ
อืม
คือคือไม่จำเป็นต้องทำนะลูกนะอย่าว่าน้องเลยสงสารน้องเถอะนะลูกนะอย่าอย่าว่า
ปองเอง
ปองเองเหรอลูกแม่ตกใจหมดเลย
ก็ปองสิแล้วแม่คิดว่าใครล่ะ
เออคือแม่คิดว่าเออคือ
อืม แม่คิดว่ายายปาใช่ไหมแสดงว่าแม่ต้องมีอะไรปิดบังยายปาอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่มีลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆลูก
ไม่จริงหรอกถ้าแม่ไม่มีอะไรปิดบังยายปานะแม่ไม่ทำท่าลุกลี้ลุกลนแบบนี้หรอกปองรู้
ไม่มีไม่มีอะไรจริงๆลูก แม่ไม่มีไม่มีเชื่อสิ
เฮ้ย
ปอง
แม่ไอ้แทนบุญมันยังกล้ามาหายายปลายถึงบ้านเราอีกเหรอเนี่ย
ลูกอย่าไปทำอะไรเขาเลยนะลูกนะสงสารน้องเธอนะ
ปองไม่ทำอะไรหรอก เรื่องของใครก็เรื่องของคนนั้นสิ แต่ปองบอกก่อนนะถ้ายายปามาเห็นในแทนบุญเนี่ยนะรับรองได้เลยว่ามันน่ะเหลือแค่เศษกระดูกป่นๆไม่ให้เมียจอมโหดมันเนี่ยดูต่างหน้าแน่ๆ
โอ้ยไม่เอาปองสงสารเขาเถอะลูกอย่าไปยุ่งกับเขาเลยมาแป๊บเดียวเขาก็กระปอง
โอ้แม่นมหกนมหก ต้องไป
ไปยุ่ง
ปองจะไปอื้อ
อย่าไปยุ่งกับเขานะ
พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจหลอกปายเลยนะ
แต่พี่แทน ก็ทำให้ปลายเป็นเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัว
พี่รักปายจริงๆ แล้วก็รักอย่างที่ไม่เคยรักใครมาก่อนในชีวิตด้วย ไม่งั้นพี่คงไม่แอบหนีมาแบบนี้หรอก
ก็ถ้ารัก แล้วทำไมถึงปล่อยให้คุณรัตนาวดีตบตีปลายล่ะคะ พี่แทนไม่ห่วงไม่รักลูกในท้องปลาย พี่แทนอยากให้ลูกของเราตายใช่ไหมอะ
ปาย พี่ขอโทษ
คุณยาย คุณยาย
จ้าลูกอืมอืม
คุณยายคะเราไปกินไอติมกันมาค่ะซื้อฝากคุณยายด้วยนะ
ค่ะ ใจจะลูกขอบใจจ้ะ
โอ้ยโม้จังแถมประจบคุณยายอีกต่างหาก แล้วแม่เป็นไรทำไมหน้าซีดจังเลยอะ
เออเออเปล่าเปล่าสงสัยจะร้อนมั้งก็ยืนรอลูกกับหลานนานน่ะ
ที่วันนี้ปาไปซื้อไก่มาจากตลาดทั้งแจกทั้งแถมซื้อโลแถมสองโลได้ไข่ไก่ไม่ต้องหกฟองนะแม่
เออจ้ะจ้ะ
ทั้งประหยัดเด็กๆได้โปรตีนครบถ้วนอีกด้วย
เออดีลูก
ใครมาแม่
เออเปล่าเปล่าจ้ะไม่มีใครมาไม่มีใครมาจริงๆจ้ะ ตา ตาลูก ไอ้แทนบนโอ๊ยตาอย่านะลูกนะ
แม่ไป
ตา
ตามมา
ตาอย่านะลูก
แม่ปล่อย
ตาตาอย่าลูกอย่าไปไหนนั่งตรงนี้ห้ามไปไหนเด็ดขาดนะลูกนะตา ตาอย่านะลูก
พี่ปา ยังมีหน้ามาหาน้องสาวฉันอีกเหรอ
อย่าทำอะไรพี่แทนเลยนะคะ
ฉันสั่งแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับผู้ชายอ่อนแอ ไม่กลัวเมียมันมากระทืบลูกฉันรักหรือยังไง
พี่แทนก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ
อย่านะลูก
ผู้หญิง
อะไรกันเนี่ย อย่านะคะไปค่ะ
แกขอแต่ฉันไม่ให้ ไอ้ ไอ้บุญแม่ไป
กลับไปก่อนนะคะ กลับไปนะคะ
ไปแล้วครับแม่
ไปเลยไปเลย ไอ้แทนบนไปทำนะไอ้แทนบน
ไอ้ผู้ชาย เช็คจี้แกกลับมาไอ้เฮงซวย
ไปบนไปบนอะไรมาลูกนี่ยายตาหยุดสักทีนะ ทำอะไรอะนึกถึงน้องมันสิ น้องมันกำลังท้องกำลังไส้อยู่นะ เกิดพลาดพลั้งไปจะว่ายังไง เด็กในท้องเนี่ยมันก็เป็นหลานของแกเหมือนกันนะ ไม่ฝน หนูไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะ โถแม่คุณของแม่ ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร
รู้ไหมว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ นั่นมันผัวคนอื่นเขา เมียเขาก็แสดงตัวออกทนโทษรู้จักคิดซะบ้าง เอะอะอะไรก็ร้องไห้ น้ำตามันแก้ปัญหาอะไรได้บ้างล่ะ รู้จักเปลี่ยนจากการใช้น้ำตามาใช้สมองคิดซะบ้างสิ แม่ก็เป็นไปกับเขาด้วยปล่อยให้มันเข้าบ้านมาได้ยังไงก็ไม่รู้
ปลายผิดเอง พี่ปาอย่าว่าแม่นะ
เยปา เราน่ะไม่มีวันที่จะเข้าใจน้องหรอกนะ ไม่รู้หรอกว่าน้องน่ะรักเขามากแค่ไหน แทนบุญน่ะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของปลายฝนนะ
แม่ นี่แม่กำลังสนับสนุนปลายฝนในสิ่งที่ผิดนะ ไอ้หมอนั่นน่ะมันแต่งงานแล้ว และลูกสาวของแม่ก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขาเลย แม่อยากให้ปลายฝนกินน้ำใต้ศอกไปจนตาย แล้วเมียหลวงไล่ซ้อมไปตลอดชีวิตอย่างนั้นน่ะเหรอ
แกน่ะมันใจแข็งผิดมนุษย์มนานะ เคยรู้จักคำว่าสงสารแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาบ้างไหม
แม่
เพราะความรักเนี่ย น้องถึงได้จะเป็นจะตาย ยังมีหน้าบังคับให้น้องเลิกติดต่อกับเขาอีก อยากรู้นะว่าในหัวใจของแกน่ะมันเคยคิดที่จะรักใครเขาบ้างไหม หรือว่าหัวใจแกมันตายด้านไปหมดแล้ว ถ้าหัวใจแกไม่คิดที่จะรักใคร ขอร้องเถอะ ขอร้องว่าอย่าไปกีดกันคนที่เขามีความรักหน่อยเลย จะผิดจะถูกยังไง มันก็เป็นเรื่องระหว่างเขาสองคน คนไม่มีหัวใจอย่างแกไม่มีสิทธิ์เข้าไปตัดสินจำไว้
คนไม่เก่งที่ทำแข็งแรงฝืนใจทนสู้แสดงแกล้งทำว่าไม่หวั่นไหว คนขี้ขลาดที่กลัวแสนกลั วต้องคอยปกปิดความจริง ซ่อนเงนทุกสิ่ง
อยากรู้นะว่าในหัวใจของแกน่ะมันเคยคิดที่จะรักใครเขาบ้างไหม
นี่คือฉัน
หรือว่าหัวใจแกมันตายด้านไปหมดแล้ว ถ้าหัวใจแกไม่คิดที่จะรักใคร
ใช้มาไม่
ขอร้องเถอะ
รัก
ขอร้องว่าอย่าไปกีดกันคนที่เขามีความรักหน่อยเลย
ภายในใจ
จะผิดจะถูกยังไง มันก็เป็นเรื่องระหว่างเขาสองคน
ที่ใคร จะรู้
คนไม่มีหัวใจอย่างแกไม่มีสิทธิ์เข้าไปตัดสินจำไว้
อยากฝัน แต่ฉัน ยังกลัว รักไปแล้วกลายเป็นปวดร้าว อยาก
คุณคะคุณ
จะ
อย่าไปเลยนะคะ
หรือเปล่า
คุณทิ้งไปแล้วฉันจะอยู่ได้ยังไง ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ อย่าไปเลยนะคะ
เป็นเพียงเปลือกที่คอยป้องกัน
ทำไมสงสารฉัน
หัวใจที่สั่นสะท้าน
สงสารลูกๆก็ยังด
เงียบเหงาเลยหีวาดผวา
ได้โปรดเถอะนะคะ อย่าทิ้งพวกเราไปเลย
ตอบที่ดู
อย่าไปนะคะอย่าไป
ขออ้างคอยบอกให้ใคร
คุณคะ ไปกันเถอะค่ะ คุณพ่อรออยู่
ว่าใจไม่ปรารถนา
พ่อไปแล้วนะลูก
คุณพ่อคุณพ่อจะไปไหนคะ
นี่คือฉัน
ได้โปรดเถอะค่ะ
คนที่อาจจะดู
คุณ
พ่อ
เฉยเมย
พ่อ พ่อใจร้ายร้าย
คุณคะ
ใคร
พ่อทิ้งเราไป
ทั้งที่ภายในใจนั้นช่าง
คุณ คุณอย่าไปแม่
ใครจะรู้ อยาก
พ่อทิ้งเราแล้ว
แต่ฉัน ยังกลัว รักไปแล้วกลายเป็นปวดร้าว อยากรักสักครั้ง จะเหมือนใจหวังหรือเปล่าเพราะว่าฉันไม่เคย กล้ารักใคร
ใช่ สันดานเหมือนกันทุกคน
นี่คือฉัน เอง คนที่อาจจะดูเฉยเมยไม่เคยรักใคร ทั้งที่ภายในใจนั้นช่างว่างเปล่า เหงาเกินที่ใครจะรู้ อยากรัก